นามัสเต สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนค่ะ วันนี้แอดกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดจะพาทุกคนมาดูพิธีแบบนี้ค่ะ Rice Ceremony เนี่ยนะคะ เขาก็จะฉลองสำหรับเด็กๆที่อายุได้สักประมาณ หกเจ็ด เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ตอนตอนคลอดมาใหม่ๆเนี่ยเขาก็ต้องดื่มนมแม่ใช่ไหมคะ แต่พอ หกเจ็ด เดือนขึ้นไปแล้ว เขาจะเริ่มทานอาหารที่เป็นข้าวเป็นอะไรอย่างนี้ได้อะนะคะ ก็เลยเรียกว่า Rice Ceremony คนอินเดียเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับแต่ละช่วงเวลาของชีวิต ตอนเด็กเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับ Rice Ceremony ตอนโตก็ให้ความสำคัญกับการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือเป็นข้าวของนะญาติเขาจัดเตรียมไว้ให้กับเด็กน้อยนะคะ ใกล้เวลาแล้วก็นี่เตรียมข้าวของกันยกใหญ่เลย อันนี้ค่ะจะเป็นอาหารที่ประกอบในพิธีที่สำหรับเด็กอะนะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ทุกคนเชื่อว่าทุกคนคงตกใจเหมือนแอดแหละว่านี่เด็กจะทานได้เหรอ คือทานแค่เป็นธรรมเนียมนะคะ ส่วนในพิธีอันนี้เห็นไหมน้องน่ารักมากเลย ใส่ชฎานะคะ เป็นแบบเบงกอลีแท้ๆ แล้วก็คนที่อุ้มอยู่ก็ส่วนมากเขาจะให้เป็นไม่ใช่คุณพ่อนะคะ อันนี้คือเป็นน้าหรือลุงที่เป็นพี่ชายหรือน้องชายของแม่ของเด็กน้อยนะคะ นี่ใส่ชฎาอีกทีนึง น่ารักน่าเอ็นดู ในพิธีนี้นะคะก็จะมีญาติผู้ใหญ่ที่นับถือนะคะ เขาก็จะมาหยิบเอาหญ้านะคะ ขึ้นมา ทำอะไรต่อเดี๋ยวคอยดูนะ ก็คือหยิบเอาหญ้าอันเนี้ยค่ะ มาวางไว้บนศีรษะของน้องนะคะ เพื่อให้เหมือนกับว่าน้องจะได้เติบโตขึ้นไปอย่างแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข ให้พระแม่ธรณีปกปักรักษาอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากมีคุณตาแล้วก็เดี๋ยวจะมีญาติญาติหมุนเวียนกันมานะคะ คนที่สำคัญสำคัญในชีวิตของน้องเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามา มาทำพิธีนี้ให้กับน้องนะคะ เหมือนการอวยพรให้น้องเจริญเติบโตไปในทางที่ดีเป็นเด็กดี แล้วก็มีอนาคตที่สดใสอย่างเงี้ยค่ะ งานแบบนี้นะคะนอกจากจะมีการฉลองด้วยอาหารกันแล้วนะคะญาติๆบางคนเนี่ยเขาก็ให้เป็นเงินนะคะหรือบางทีก็ซื้อทองมาให้เด็กน้อยด้วยนะคะ ให้เก็บเอาไว้ อย่างตอนที่แอดซื้อของไปให้น้องนะคะคือเราไม่ใช่ญาติสนิทอะไรมากนะคะอันนี้เป็นเพื่อนของสามีเฉยๆแอดก็ซื้อตุ๊กตาไปให้ตอนที่เรายื่นให้อะค่ะโอ้โหมีคนแย่งซีนค่ะแทนที่น้องจะรับของเราน้องก็ไปรับทองแทนนะคะเออโดนแย่งซีนซะงั้นเลยอะ นี่ค่ะอย่างคนนี้ก็เป็นญาตินะคะให้เงินด้วยเป็นปึกเลยเห็นเปล่า และนี่ก็คือเมนูอาหารของวันนี้นะคะมีสิบห้าอย่างที่แอดจะเล่าให้ฟังก็คือนี่ค่ะคุณน้าชายคนนี้นะคะนอกนอกจากมีหน้าที่ที่จะต้องอุ้มหลานเมื่อกี้แล้วนะคะรางวัลของคุณน้าก็คือได้ทานอาหารทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือเป็นชุดเดียวกันกับที่ให้เด็กน้อยทานเมื่อกี้นะคะคุณน้าจะต้องทานให้หมดเลยค่ะ นี่มาฝั่งของแอดบ้างแกงวันนี้อร่อยนะคะแกงอันนี้เรียกแกงซุกโตมันจะเป็นแกงกล้วยดิบนะคะแล้วก็มีเป็นพวกมะรุมอะไรเงี้ยมันจะเป็นรสขมๆนิดนึงเป็นอาหารเบงกอลีแท้ๆเลยค่ะอันนี้ นี่ค่ะฝั่งตรงข้ามคนอินเดียเขาทานมือทานข้าวด้วยมือกันเป็นปกตินะคะกับข้าวแบบนี้ถ้าทานด้วยช้อนเนี่ยมันก็แค่ ระดับหนึ่งอะนะแต่ถ้าจะให้อร่อยก็คือต้องใช้มือคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะทานแบบนี้อร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วแอดค่ะปล่อยไก่อีกแล้วค่ะเนี่ยงานไหนงานนั้นเห็นจานอะไรพวกเนี้ยนะคะคิดว่าเป็นชาทุกทีเลยยังแอบไปบอกกับคนจัดงานเลยนะคะว่าอุ้ยฉันไม่คิดว่ามันเป็นที่ล้างมือนะฉันนึกว่ามันเป็นเลมอนจูสนึกว่าเป็นน้ำมะนาวเกือบจะยกซดไปอีกแล้ว <laughs> แล้วอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะคะหลังจากทานอาหารแน่นท้องมาแล้วนะคะก็จะได้อันนี้ค่ะปานปานก็คือเป็นหมากค่ะอันนี้เป็นหมากหวานนะหวานของเขามันก็คือมีรสเผ็ดของใบพลูนะคะแต่ก็พอทานได้ค่ะแล้วมันก็จะช่วยการย่อยอาหารนะคะเพราะว่าอาหารอินเดียเนี่ยมันค่อนข้างหนักน้ำมันก็เยอะอะไรก็เยอะทานแล้วหนักท้องปานนี้ก็จะช่วยย่อยนะคะแล้วก็ทำให้เราหายอึดอัดได้เร็วขึ้นค่ะ กลับมาที่คุณน้านะคะ คุณน้ายังกินอาหารได้ไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย สู้ๆนะคะ
Keep on going.
เป็นยังไงกันบ้างวันนี้แอดเอาภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครเคยเห็นงานแบบนี้ อืม เล่าให้แอดฟังหน่อยนี่ถ่ายรูปกับเจ้าภาพค่ะ เนาะวันนี้แอดไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ วันนี้แอดไปก่อนค่ะ นามัสเต ตาตา บ๊ายบาย